รอคุณหมอรอคุณหมอ คุณหมอมาแล้วนะครับ คุณหมอมาผสมยาอยู่
เนี่ยหลุดรอยเต็มหมดไปหมดเลย ฮะ ถูปูนหรือถูตะขอ เนี่ยนิดเดียวเสร็จแล้ว
อ่ะไอด้าก่อนเลย ครับเสร็จแล้วไอด้า
โมเมนี่แหละป่ะ
ขวัญสุรินทร์ครับ ผสมยาก่อนเอายาบำรุงนะครับคุณหมอ อาการปวดฟันก็ดีขึ้นครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ เจอแล้วมึงไปจัดการนะไม่นั้นชาวบ้านเดือดร้อนนะถ้าไอ้แก้วหลุดนะอันตรายนะ ไม่ใช่ของเพื่อนไอ้น้อง
อ่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ยักษ์อ้วนไอ้หนวดเฟิร์มเลยหนวดขาวเฟิร์มเลย
อ่ะ
ไอ้ชื่ออะไร
อันนี้ขวัญสุรินทร์ครับ
ไอ้ขวัญขอฉีดยาหน่อย
ขวัญสุรินทร์
ไอ้เดี๋ยวนี้มันคลายกากไหม
ก็ยังคายอยู่คุณหมอ แต่ก็กลืนมากกว่าคายครับ
มากกว่าคลายนะ
ครับผม
อะไรต่อยเนี่ย
ไออายุเท่าไหร่วะ
16 ปีนี้ครับ
ฮะ
16 ปีนี้ครับ
หมอดูมา16แล้วเหรอเนี่ย
ครับ
อุ้ยเบา
ผมเร็วกว่า
ฮะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ขอบคุณครับ
เรื่องอะไรที่มี
เออไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันดุกดิกดุกดิกไม่ได้เนี่ยกล้ามเนื้อมันแข็ง
ครับ ขอบคุณครับ
ให้ยาไปกินด้วย
อะไรเล่าหวยมา ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอครับ